สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Barbie Pink Topia พื้นที่ของคนรักบาร์บี้นะคะ ถ้าพูดถึงนางรองในเรื่องบาร์บี้ เรียกว่าความสวยไม่แพ้นางเอกของเราเลยนะคะ ไม่ว่าจะกี่เรื่องต่อกี่เรื่อง สำหรับเราแล้ว นอกจาก Nori จากภาค Mermaidia แล้วนะคะ นางรองคนโปรดของเราอีกคนก็คือดีแลนซี่ เดวิน จากภาคโรงเรียนบริหารสเน่ห์เจ้าหญิงค่ะ คือเรารู้สึกว่าเขามีความโดดเด่นแล้วก็มีพัฒนาการของตัวละครที่สูงมากๆ จากลูกคุณหนูจอมขี้วีน เหมือนกับเป็นคู่อริกับนางเอก กลับกลายเป็นคนที่จิตใจดีและรักความถูกต้อง แต่เพื่อนๆรู้กันไหมคะ กว่าที่จะเป็นดีแลนซี่แบบที่เราเห็นในหนังภาคนี้ เขาไม่ได้มีแค่การปรับเพียงแค่ดีไซน์และหน้าตานะคะ แต่ต้องบอกว่าเขาเปลี่ยนกันยันบทบาทของเธอในหนังเลย คลิปนี้ก็จะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันค่ะ แต่ก่อนอื่นก่อนที่เราจะมาเข้าคลาสเรียนบริหารเสน่ห์เจ้าหญิงในวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องของเรากันด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วมาเช็คชื่อเข้าคลาสกันเลยค่ะ เรียกว่าต้องเท้าความกันที่โปสเตอร์หนังและปกซีดีของหนังภาคนี้กันก่อนเลยนะคะ โดยในภาพนะคะก็จะเป็นแก๊งเพื่อนๆของแบร์วิลโลนางเอกของเรื่องนะคะ โดยด้านซ้ายจะคือตัวละครที่ชื่อว่าแฮดลี่นะคะ ส่วนตัวละครด้านขวาที่สวมชุดสีม่วงผมถักเปีย นี่ไม่ใช่ไอล่านะคะ แต่ว่าเป็นดีแลนซี่ค่ะ แต่ที่ต้องบอกว่าน่าตกใจยิ่งกว่านั้นนะคะ ก็คือในตอนแรก ตัวละครของเธอเนี่ยถูกวางให้อยู่กันในแก๊งเดียวกับแบร์วิลโลค่ะ คือเป็นเพื่อนสนิทกันตั้งแต่วันที่เข้าโรงเรียนวันแรกเลย ดังนั้นนะคะ เพื่อนๆก็จะเห็นว่าในภาพโปรโมตต่างๆเนี่ย จะมีดีแลนซี่อยู่ในทุกๆภาพเลย ไม่เว้นแม้แต่ทีเซอร์ตัวอย่างของหนังภาคนี้นะคะ ก็จะเห็นว่าดีแลนซี่เนี่ยเขาเดินมากับแบร์และแฮร์รี่ตั้งแต่วันแรกที่เข้าเรียนเลยนะคะ โดยทรงผมของดีแลนซี่มีการปรับอีกแล้วค่ะ จากตอนแรกที่เธอถักเปียใช่ไหมคะ ตอนนี้มาในลุค ponytail รวบผมหางม้าค่ะ ถ้าเพื่อนๆสังเกตกันให้ดีๆแล้วก็จะเห็นว่านะคะในทีเซอร์นี้นะ แฮดลี่เขาทำผมทรงเดียวกับไอล่าค่ะ คือมวยต่ำแล้วก็มีปิ่นปักผมสไตล์ Asian look นะคะ ส่วนตัวของดีแลนซี่เนี่ยก็ทำผมทรงเดียวกับแฮดลี่ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ชุดเครื่องแบบนักเรียนของดีแลนซี่ในตอนแรก ยังเหมือนกับชุดของไอล่าด้วยค่ะ ต่างกันแค่สีแล้วก็ detail บางอย่างเท่านั้นเองนะคะ โดยของดีแลนซี่เนี่ยจะเป็นสีม่วงนะ ส่วนของไอล่าก็จะเป็นโทนสีน้ำเงินเนาะ มาถึงตรงนี้เพื่อนๆก็คงจะสงสัยกันอยู่ใช่ไหมคะ ว่าแล้วทำไมในหนังดีแลนซี่ไม่ได้อยู่ในแก๊งเดียวกับแบร์ แถมดูจะเป็นคู่อริกันในตอนแรกด้วย นั่นเป็นเพราะว่าทาง Mattel ค่ะ เขาได้มีการผลิตตุ๊กตาแล้วก็สินค้าต่างๆนะคะ ก่อนที่ตัวของบทหนังจะเสร็จสมบูรณ์แล้วก็ถ่ายทำนั่นเองค่ะ เพราะว่าถ้ารอหนังฉายแล้วค่อยทำของเล่น ก็คงใช้เวลาในการผลิตไม่ทันกับช่วงที่หนังกำลังมีกระแสนะคะ นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ทำให้พอหนังเข้ามาฉายจริงๆ บทและดีไซน์ของตัวละครดีแลนซี่จึงได้เปลี่ยนไปมากขนาดนี้ และยังมีการเติมตัวละครใหม่อย่างไอล่าให้มาอยู่ในแก๊งของแบร์แทนดีแลนซี่นั่นเองค่ะ แต่ภาพโปรโมทหนังภาพนี้นะคะ ก็ยังมีการนำผลิตเป็นแอนิเมชันจริงๆนะ เป็นซีนซีนหนึ่งค่ะ ที่เขานำไปใช้กับโฆษณาของตุ๊กตารุ่นนี้นั่นเองค่ะ ซึ่งส่วนตัวเรามองว่าทาง Mattel นะคะ เขาตัดสินใจถูกเป็นอย่างมากเลยค่ะ ที่เขาปรับบทของดีแลนซี่ไม่ให้มาอยู่ในแก๊งเดียวกับแรแต่แรก เพราะดูจากภาพนี้สิคะ ขนาดว่าอยู่ด้านหลังเนี่ย ความสวยยังโดดเด้งออกมาเลย คือเรามองว่า character แล้วก็ดีไซน์ของเธอเนี่ย เขามีความเป็น queen สูงมากๆเลยค่ะ คือถ้ามาอยู่แก๊งเดียวกันเนี่ย เรียกว่าแย่งซีนกันได้เลย ซึ่งก็น่าเสียดายแล้วก็แอบสงสารตัวละครไอล่าเหมือนกันนะคะ ที่ character นี้เนี่ยถูกเพิ่มเข้ามาทีหลัง จึงทำให้ไม่มีตุ๊กตาของเธอผลิตออกมาด้วย คือเป็นอะไรที่น่าเสียดายอยู่ เพราะว่า character ของเธอน่ารักนะคะ แล้วก็มีเสน่ห์อีกคนเลย เป็นตัวแทนสาว Asian look สุดๆ เอาละค่ะ เมื่อเรารู้ที่มาที่ไปของดีแลนซี่กันแล้ว เดี๋ยวเรามาดูภาพโปรโมทหนังกับซีนจริงๆในหนังกันดีกว่าค่ะ ว่าจะออกมาตรงปกไหม มาเริ่มกันที่ซีนแรกนะคะ กับฉากที่เดินกันอยู่ที่บริเวณล็อกเกอร์นะคะ ก็จะเห็นว่าตัวของดีแลนซี่เนี่ยได้กลายเป็นไอล่าแทนนะคะ มาต่อกันที่ฉากต่อไปเลยค่ะ ซีนนี้ก็จะเป็นช่วงต้นๆของเรื่องนะคะ ในคลาสที่พวกเจ้าหญิงเนี่ยเขาต้องเต้นรำกับเจ้าชาย ก็จะเห็นว่าในภาพโปรโมทพวกสาวๆเธอมาในชุดสีชมพูนะคะ แต่ในหนังเนี่ยพวกเธอจะใส่ชุดเครื่องแบบนักเรียนตามปกติค่ะ ฉากนี้เรียกว่ามีการปรับเยอะมากๆเลยนะคะ ไม่ใช่แค่ดีไซน์ของดีแลนซี่นะ แต่เป็นตัว location ด้วยค่ะ ที่ในหนังเนี่ยเขาจะเป็นบริเวณภายในโรงเรียนแทนนะคะ แต่จากในภาพเนี่ย ตอนแรกมันจะเหมือนกับว่าพวกเธอยืนอยู่ที่ทุ่งโล่งๆนะคะ แล้วก็จะเป็นฉากที่แบร์สวมมงกุฎนะคะ ก็จะต่างกันกับภาพโปรโมทที่ไม่มีเหล่านางฟ้าพิกซี่มาร่วมเฟรมค่ะ ต่อกันที่ฉากนี้นะคะ หลังจากที่แบร์ได้สวมมงกุฎ เพื่อนๆก็ได้มาร่วมแสดงความยินดีนั่นเองค่ะ ก็จะเห็นว่าในหนังนะคะ ก็จะเป็นแฮดลี่ไอล่าที่เข้ามาหาแบร์แทนดีแลนซี่นะคะ มาต่อกันที่ฉากงานเลี้ยงฉลองกันค่ะ เช่นเคยนะคะ มีดีแลนซี่เข้ามาร่วมเฟรมในภาพโปรโมทอีกแล้ว แต่ในหนังก็จะมีการวาง position ที่คล้ายๆกันนะคะ แล้วก็จะเห็นว่าในภาพก่อนหน้าเนี่ย ก็มีตัวละครไอล่าอยู่ในภาพด้วยนะ แล้วอันนี้ก็จะเป็นฉากน่ารักน่ารักที่เราชอบมากเลยค่ะของสาวๆ ซีนนี้เนี่ยจะไม่ได้อยู่ในตัวเนื้อเรื่องของหนังนะคะ แต่จะอยู่ใน end credit ค่ะ ซึ่งจะเป็นโบนัสแถมให้สำหรับคนที่ซื้อเป็น ดี วี ดี นะคะ โดยเขาจะทำ feel ออกมาเป็นภาพหลุดเบื้องหลังกองถ่ายอะไรประมาณนี้นะคะ จากภาพโปรโมทเนี่ยก็จะเห็นว่าคนที่ถ่ายรูปให้สาวๆเนี่ยจะเป็นเจ้าชายนิโคลัสนะคะ แต่พอในหนังจริงๆเนี่ย คนที่ถ่ายรูปจะเป็นคุณครูใหญ่พิริเวตแทนค่ะ ขอแถมฉากหลุดอีกฉากหนึ่งนะคะ มีใครสังเกตกันไหมว่าดีแลนซี่เนี่ยจะต้องมีเวทมนต์แน่ๆเลย เพราะเธอเปลี่ยนชุดไวมาก แหม ล้อเล่นนะคะ น่าจะเป็นข้อผิดพลาดทางเทคนิคมากกว่าค่ะ มาสังเกตกันให้ดีๆนะคะ จะเห็นว่าตอนแรกเนี่ยเธอใส่ชุดยูนิฟอร์มสีม่วงค่ะ อ้าว หันหลังกลับไป กลายเป็นชุดยูนิฟอร์มเดิมซะแล้วค่ะ อ่า เดินเข้ามาในห้องนะคะ อ้าว เผลอแป๊บเดียว ดีแลนซี่กลับมาใส่ชุดสีม่วงอีกแล้ว แหมจะเปลี่ยนกันสักกี่ชุดคะดีแลนซี่ เอาละค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะ กับเรื่องราวที่กว่าจะมาเป็นดีแลนซี่ นางรองที่ทุกคนตกหลุมรัก เขาได้ผ่านมาทั้งการปรับทรงผมเสื้อผ้า รวมไปถึงบทบาทของเธอในหนังอีก เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันยังไงบ้างคะ ชอบดีแลนซี่ในแบบเวอร์ชั่นไหนมากกว่ากัน คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะ และก่อนที่จะจากกันไปในคลิปนี้นะคะ เรามีเกมสนุกๆมาให้เล่นกันด้วยค่ะ ใครที่ยังอินกับหนังภาคนี้นะคะ เข้าไปเล่นเกมกันได้เลยนะ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คอมเมนต์นะคะ ตัวเกมเนี่ยเขาก็จะเล่นง่ายนะคะ สนุกๆ แล้วก็มีเพลงจากหนังให้ฟังเพลินๆเลยทีเดียวค่ะ ใครที่อยากมาลองเรียนหลักสูตรโรงเรียนบริหารเสน่ห์เจ้าหญิง ห้ามพลาดเลยนะคะ ลองไปเล่นกันดูนะ และถ้าถูกใจคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
Royal dreams can come true. Game on, girl! Grab your crown. It's time to play. Royal dreams can come true. Game on, girl! Grab your crown. It's time to play. Royal dreams can come true. Game on, girl!
Royal dreams can come true. Game on, girl! Great work! You're ready to graduate. Congratulations! You're officially a princess.